ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาตอบคำถามนะคะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการมาเรียนต่อที่จีนนะมีน้องๆหลายคนทักเข้ามาหาเฟิร์นนะคะถามว่าพี่มาเรียนที่จีนได้ยังไงพี่ได้ทุนมหาวิทยาลัยจีนได้ยังไงพี่มาเองหรือว่ามากับเอเจนต์เฟิร์นหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังหาข้อมูลที่จะมาเรียนต่อที่จีนแล้วก็อยากที่จะรู้เรื่องราวอยากรู้ guideline เพิ่มเติมนะคะเฟิร์นหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้น้องๆหลายๆคนได้คำตอบค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะเฟิร์นขอตอบคำถามก่อนว่ามาด้วยตัวเองหรือมากับเอเจนต์คำตอบก็คือเฟิร์นมาด้วยตัวเองค่ะ no agency ค่ะมาด้วยตัวเองเลยเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะคะจะเหมาะมากเลยจะเป็นประโยชน์มากเลยกับน้องๆที่แบบบางคนแบบค่าเอเจนต์แพงจังเลยอ่ะพี่หนูไม่รู้หนูจะเริ่มยังไงหนูอยากมาด้วยตัวเองนะแต่ว่าหนูจะทำยังไงดีคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเฟิร์นก็จะช่วยแล้วก็พอที่จะเป็น guideline นะคะให้น้องๆสามารถมาเรียนต่อจีนได้ด้วยตัวเองเฟิร์นทำได้เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะถามที่หนึ่งไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาได้ไหมคะคำตอบคือมาได้ค่ะเพราะว่าพื้นฐานภาษาจีนของเฟิร์นคือเฟิร์นรู้จักแค่你好แล้วก็คำว่า我饿了ฉันหิวอ่า อ่า洗手间在哪ห้องน้ำอยู่ไหนคือเฟิร์นจำมาแค่สามประโยคนี้เลยนะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะน้องๆทุกคนต้องรู้ก่อนว่าน้องจะมาเรียนจีนตอนไหนช่วงไหนเพราะว่าจีนอ่ะมีสองเทอมก็คือเทอมมีนากับเทอมกันยายนเทอมกันยายนจะเป็นเทอมใหญ่นะคะซึ่งปกติแล้วนักเรียนก็จะเปิดเทอมในช่วงนี้นักศึกษาใหม่ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าต่างชาติก็คือจะมาช่วงเทอมกันยายนนะคะคือเทอมแรกแล้วก็เทอมที่สองคือเทอมมีนาคมนะคะเทอมสองเพราะว่ามันมีมหาลัยไม่เหมือนกันนะที่เปิดรับบางมหาลัยเปิดรับเฉพาะเทอมใหญ่บางมหาลัยเปิดรับโอเคมีรับเทอมเล็กเข้ามาด้วยมาถึงคำถามนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีมหาลัยไหนที่เปิดรับสมัครทุนบ้างถูกต้องไหมคะอันนี้ง่ายมากเลยนะเรา search เข้าไปในใน Google เลยเข้าไป search ไปว่าทุนอ่าทุนจีนหรือว่าทุนมหาวิทยาลัยจีนในเมืองที่น้องๆอยากไปสมมติว่าน้องอยากมาซีอานน้องก็พิมพ์ไปว่าทุนมหาลัยจีนที่ซีอานหรือว่าพิมพ์ภาพใหญ่ภาพรวมไปเลยว่าทุนมหาวิทยาลัยปีไหนก็ว่าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะว่าเป็นทุนจากมหาวิทยาลัยไหนบ้างมีมหาวิทยาลัยไหนบ้างนะคะที่มีทุนเว็บเด็กดีอย่างเงี้ยเฟิร์นก็แนะนำนะเขาก็จะอัปเดตแล้วก็บอกเรื่อยๆว่ามีมหาวิทยาลัยไหนบ้างนะคะที่กำลังเปิดรับทุนตอนนี้เมื่อน้องๆนะคะเลือกมหาวิทยาลัยได้แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการเตรียมเอกสารขั้นตอนแรกเลยนะเฟิร์นก็คือเข้าไปในเว็บไซต์มหาลัยก็คือพิมพ์ชื่อมหาลัยนั้นเข้าไปเลยอ่ะของเฟิร์นก็เป็น Shanxi University ใช่ไหมเฟิร์นก็พิมพ์ไปปุ๊บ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  พอหลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บไซต์มหาลัยซึ่งไม่ต้องตกใจนะคะทางเว็บไซต์มหาลัยคือมันก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดแต่มันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปดูรับนักศึกษาแล้วคลิกเข้าไปนักศึกษานานาชาติแล้วก็ขอทุนหลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปกรอกข้อมูลในมหาลัยอ่ะชื่ออะไร อ่าพาสปอร์ตอะไรแบบทำไมถึงอยากมาเรียนต่อทุนเป้าหมายในการเรียนต่อทุนคืออะไรทำไมถึงอยากได้ทุนมหาวิทยาลัยนี้อาจจะมาเรียนต่อภาษาหรือว่าเรียนต่อปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะ ก็คือเข้าไปกรอกข้อมูลทั้งหมดทำไปเรื่อยๆนะคะ น้องๆไม่ต้องลนไม่ต้องรีบ มันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเราก็สามารถที่จะแปลแล้วก็แบบว่าเขียนไปได้นะคะ ก็ขอแค่มีเวลาเตรียมตัวนิดนึงนะ เอาจริงๆนะไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาจีนเลยก็ทำได้หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาถึงขั้นตอนการ submit เอกสารว่าทางมหาลัยนะคะ ต้องการเอกสารอะไรบ้าง เอาตรงนะในแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมี request ที่ต่างกันออกมา แต่อันนี้คือเฟิร์นขอยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยของเฟิร์นนะคะว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือ application form ค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมี application form ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะเป็น application form ของมหาวิทยาลัยของเฟิร์น หลังจากเราไปดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พิมพ์กรอกข้อมูลเข้าไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดรูปภาพอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อันนี้ไม่เขียนมือนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนมือกันแล้วนะคือที่จีนอ่ะทุกอย่างมันเป็นระบบแบบดิจิตอลเป็นระบบแบบนี้ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องปริ้นออกมาแล้วเขียนนะคะ แต่ว่าให้เราดาวน์โหลดแล้วก็พิมพ์เอกสารแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้เลยนะ เอกสารที่สองนะคะก็คือ Certificate Graduate นะคะของ Bachelor Degree ก็คือเป็นเอกสารที่การันตีว่าเราจบจากมหาวิทยาลัยจบปตรีแล้วนะจากมหาวิทยาลัยที่เมืองไทย เอกสารที่สามนะคะก็คือจะเป็น transcript นะคะของมหาวิทยาลัย อันนี้เราสามารถขอจากมหาวิทยาลัยของเราได้นะ เป็นภาษาอังกฤษฉบับภาษาอังกฤษนะคะสี่นะคะก็คือเป็นใบเกียรติบัตรต่างๆ ที่เราได้จากการเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะ ยกตัวอย่างนะคะ ตัวนี้คือเฟิร์นเป็นเด็กทุนของมหาวิทยาลัยของเฟิร์นอยู่แล้วนะเฟิร์นก็ส่งไปว่าเออเนี่ยฉันก็เป็นเด็กทุนของมหาวิทยาลัยนะฉันได้ทุนมหาวิทยาลัยตอนที่ฉันเรียนอยู่ปตรีอะไรก็มีเกียรติบัตรการเข้าร่วมใดๆนะคะ ในมหาวิทยาลัยก็มีเยอะเท่าไหร่ก็คือสแกนทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือ submit submit เข้าไปเลยทางมหาวิทยาลัยจีนจะได้รู้ว่าเราก็เป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือก็คือส่งส่งเข้าไปนั่นแหละ แล้วก็เอกสารต่อมานะคะก็คือจะเป็นใบ ใบทดสอบเหรอใบทดสอบเกี่ยวกับภาษาภาษาอังกฤษ เอาจริงนะตรงนี้คือมันก็ไม่ได้ request อะไรมากมาย แต่ถ้าเรามีนะคะ เราก็ส่งคือเฟิร์นอ่ะก็สอบ ไอ เอล หรือว่า TOEIC นะคะ ตั้งแต่เฟิร์นเรียนจบมหาวิทยาลัยเลยอ่ะคือมันนานมากๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้สอบอีกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเฟิร์นก็เลยเอาอันเก่านี่แหละก็คือสแกน แล้วก็ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือ submit เข้าไปด้วย แล้วก็เอกสารต่อมานะคะ ก็จะมีสำเนาพาสปอร์ตเรซูเม่ค่ะ ซึ่งเรซูเม่ตัวนี้นะคะเฟิร์นก็แปะให้น้องๆได้เห็นเลยว่า อันนี้คือเรซูเม่ที่เฟิร์นทำบางคนอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้นะ แต่อันนี้คือเฟิร์นใช้เวลาในการเตรียมตัวทุกคน หนึ่งวัน เอาจริงคือเฟิร์นอะรู้ว่ามหาวิทยาลัยกำลังจะปิดรับสมัครวันที่ สิบ มกราอ่าแต่ว่าเฟิร์นอะเพิ่งไปรู้แล้วก็กรอกข้อมูลสมัครมหาลัยอะวันที่ เจ็ด มกราเฟิร์นก็คือพิมพ์ทุกอย่างแบบ one night miracle เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะได้มาเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไกด์ให้น้องๆได้รู้ว่าเออต้องพูดลักษณะแบบไหนต้องพิมพ์อะไรยังไง เอาตรงนั้นมันก็basic นั่นแหละค่ะ <laughs> ที่เฟิร์นทำอ่ะเฟิร์นก็คิดว่าเอ้ยของเฟิร์นก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีอะไรเลยภาษาอังกฤษคือเฟิร์นแกมมง grammar อย่างเงี้ยคือเฟิร์นก็ไม่ได้เป๊ะก็คือเฟิร์นพิมพ์จากความรู้สึกของเฟิร์นจริงต่อมานะคะ นอกจากเรซูเม่แล้วนะที่เราที่ทางมหาลัย request นะคะ ก็จะมี study plan ซึ่ง study plan นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ study plan ที่เฟิร์นเขียนขึ้นคร่าวๆนะคะ ก็หวังว่าน้องๆ หวังว่าจะช่วยให้น้องๆ หลายๆ คนนะคะ ได้รู้ว่า study plan มันเป็นประมาณไหนต้องพูดอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถอ่านได้เลยนะ อันนี้คือเฟิร์นให้ข้อมูลเต็มที่เลยอะทุกคน เอกสารต่อมานะคะ ก็คือจะเป็น bank statement ซึ่งเอาตรงๆนะ มันไม่ได้จำกัดอะว่าต้องมี statement เท่าไหร่อะสำหรับเฟิร์นนะที่เฟิร์นส่งไป เพราะว่าเฟิร์นก็แค่ไปปริ้นเอา statement ย้อนหลังของคุณแม่ หก เดือนใช่ไหม แล้วทีเนี้ยยอดเงินล่าสุดที่เหลือ มันเหลือแค่หมื่นหนึ่งอะทุกคน เฟิร์นก็คิดว่าเออไม่เป็นไรก็ submit ไปก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ขอทุนมหาลัยอยู่แล้วไงใช่ไหม ต่อมานะคะก็จะเป็นใบรับรองความประพฤติตรงนี้ ก็ใบรับรองความประพฤติตัวนี้นะคะ ไปขอจากสถานีตำรวจนะคะ แห่งชาติเลยนะ ก็ต้องขอเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ส่วนเอกสารนะคะที่ต้องเตรียมไปในการขอใบประพฤติก็จะมีหนึ่งนะคะพาสปอร์ตตัวจริงสำเนาพาสปอร์ตนะหนึ่งฉบับสำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งฉบับ ทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอกสารการตอบรับจากมหาวิทยาลัย แต่สมมติว่าถ้าใครยังไม่ได้เอกสารการตอบรับจากมหาวิทยาลัยก็ใช้ ใบ application form นะคะ แบบใบยื่นรับสมัครขอทุนจากมหาวิทยาลัยเลยก็ได้ เอกสารต่อมาก็คือใบรับรองการตรวจสุขภาพของเรานะคะ โดยโรงพยาบาลที่เฟิร์นไปนะคะ คือโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยนะ ทุกคนก็ไปถึงโรงพยาบาลนี้นะคะ ก็คือไปตึกภปรนะคะ ชั้น สิบหก นะ พอไปถึงปุ๊บก็จะมีพี่ต่างๆบริการก็คือทำไปตามขั้นตอนเลยว่าเรามาตรวจสุขภาพเราจะยื่นขอวีซ่าไปจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบฟอร์มการตรวจร่างกายนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยของเรานะ request มา ซึ่งมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ ทุกคนจะมีแบบฟอร์มการตรวจร่างกายที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องปริ้นแบบฟอร์มตัวนี้ไปเองนะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้มีแบบฟอร์มการตรวจสุขภาพไปให้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องปริ้นออกไปนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คืออัดวิดีโอแนะนำตัว ซึ่งมหาวิทยาลัยเฟิร์นนะคะ ก็จะมีให้submit วิดีโอแนะนำตัวเองส่งไป เราก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ก็พูดอังกฤษแล้วก็พูดจีนผสมผสานไปของเฟิร์นนะที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นไม่ได้ภาษาจีนเลยเฟิร์น ไปนั่งแปลจากอังกฤษเป็นจีนแล้วก็พูดแบบนั้นอะคือจำจำท่องจำท่องจำท่องจำแล้วก็พูด แล้วก็ได้เป็นวิดีโอนี้มาค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ大家好我是泰国人我是一个乐观开朗的人你可以叫我明慧 So 我会说中文一点点 So let me introduce myself a little bit in English version that you will know more about me. My name is Tichamon Kitsuphatsukun and my nickname is Fern. I'm from Thailand. About my education background, I was graduated from Rangsit University since two thousand eighteen and I was a scholarship student there too. So I used three and a half years to finish my bachelor degree in the major of Aviation Business Management program in the Faculty of Tourism and Hospitality with the G P A three point nine three and graduated with the first class honor student. So thank you so much for letting me introduce myself in front of you. 再见。
นี่นะคะก็จะเป็นเอกสารคร่าวๆนะทุกคนที่เราต้อง submit ให้กับทางมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอมหาวิทยาลัยประกาศผลว่าเราได้ทุนหรือเปล่านะหลังจากที่มหาวิทยาลัยนะคะ ประกาศผลไปที่เรียบร้อยแล้วว่าเราได้ทุนนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะส่งเอกสารคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ก็จะมีใบ เจ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ก็คือใบก็คือใบ ใบทุนนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเกียรติประกาศเกียรตินียบัตรว่าเราชื่อนี้พาสปอร์ตนี้ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยนี้ได้ทุนเท่าไหร่ เงื่อนไขการรับทุนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บเอกสารพวกนี้ไปถ่ายเอกสาร เพื่อที่จะเตรียมตัวไปยื่นขอวีซ่านักเรียนต่อที่จีนค่ะ อีกขั้นตอนสุดท้ายกันทุกคนมาแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนการขอวีซ่านะคะ เราก็ต้องไปกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยก่อนนะ ในแบบฟอร์มนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะว่า Chinese Visa Application Service Center นะอันนี้นะคะทุกคนคือทางทางสถานทูตของจีนน่ะเขาไม่ให้ปริ้นออกมาแล้วเขียนมือนะทุกคนทุกคนต้องแบบว่าดาวน์โหลด application form มาก่อนทีนี้ทุกคนก็พิมพ์พิมพ์ใส่ข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นค่อยปริ้นออกมาแล้วก็นำใบที่ปริ้นนะคะไปยื่นในวันที่เราขอวีซ่าเอกสารในการเตรียมพร้อมก็จะมีตัวนี้แหละค่ะก็คือ application form คือเราต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็ปริ้นมาไว้แล้วก็สองก็คือพาสปอร์ตตัวจริงเอกสารสำคัญก็คือใบ เจ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง หรือว่าใบตอบรับนะคะว่าเราเป็นนักศึกษาทุนได้ทุนจากมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะจะเตรียมเอกสารพวกนี้มาไว้ให้เราแล้วเราก็แค่เอาตัวนี้ถ่ายเอกสารแล้วก็ไปยื่นในการขอวีซ่าค่ะหลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะคะรอประมาณ สองถึงสาม วันเราก็ได้วีซ่าแล้วก็เตรียมตัวบินค่ะ ทุกคนเหนื่อยไหมเฟิร์นเหนื่อยมากเลยอะ เสียงเปลี่ยนละขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ และนี่นะคะก็คือเป็นขั้นตอนทั้งหมดเลยนะที่เฟิร์นเตรียมตัวแล้วก็ submit ส่งเอกสารมหาวิทยาลัยแล้วก็ขอทุนจากมหาวิทยาลัยเองนะคะแล้วก็ได้ทุนแล้วก็ได้มาอยู่ที่จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถ้าน้องๆสนใจนะคะที่อยากที่จะทำเองลงมือทำด้วยตัวเองไม่ได้ผ่านเอเจนต์นะคะเฟิร์นก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะถ้ามีอะไรสงสัยนะคะก็สามารถทักมาหาเฟิร์นได้ตลอดเลยนะคะก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย